สวัสดีจ้าพี่น้อง อันนี้เพิ่นกะสิมาเบิง ติดผ้าม่านเนาะสิมาติดผ้าม่าน มาวัดมาอีหยังเนาะพี่น้อง <laughs> วิไลวิไล <laughs> อุ้มน้องเคสอยู่ อุ้มน้องเคสอยู่เด้อ นี่เนาะพี่น้อง พาน้องเคสมานอนเล่นอยู่นี่มันร้อนอากาศมันร้อน ตาเอ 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 ไหล นี่พี่น้องเพิ่นจะเอามาให้เลือกเนาะเป็นสีเทาเท่านั้นเลย ตระกูลสีเทาอะไรประมาณนี้ นี่เนาะ ไม่เครียด
อันนี้ตัวนี้กับเปลี่ยนนี่กับเปลี่ยนเอาสีขาวมาห้องกันห้องกัน
อันนี้ก็เพิ่งพาพ่อปอไป เดินเรื่องคอ ไปหาปู
มามามา
หาพ่อใหญ่
มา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  那就是没问题啊。
นี่เปื่อนเด้อเหยียบเด้อ
你就给那个我那个朋友给你就行了，你就给那个人就行了，给个他那个手续费，那个手续费是那个费用嘛，是那个是政府收的嘛，政府收是1900，1000，我知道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 ，要不你就给他个5000一起
อ่ะสิพาเลือกสีแบบนี้
就剩下的
นี่ยัง
สีเทาแม่นบ่มาสีเทา
มาลาโทรไปค่ะ
ถ้าค่อยไปอยู่กับทอมกับทอไม่ค่อยเย็น
随便随便你，随便你，看是你自己想的，你要给多，嗯嗯，
นี่โทนสีนี่บ่
评价你随便给吧，
แมนหลายแบบเลย
你看你就讲啊，这就是包你有那种，
อ๋ออันนี้เป็นผ้า
อ๋อเออเลือกเป็นผ้าเลย
随便你给就给
มันจะเป็นโทนสีเทา
หรือว่าส่วนห้องนี่ก็จัดเต็มเลยเหรอ
ไม่เต็มพี่เอาเฉพาะของหน้าต่าง
ผมว่า ใช่ใช่ครับใน
พี่ใส่มาเลยจ้ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับถอดก็ถอดได้คืออย่างนี้ครับของผมนะคือที่ผมแนะนำอ่ะคือห้องรับแขกแล้วจัดเต็มเลย
ค่ะ
เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมีแขกมีอะไรมันโชว์ในห้องอยู่แล้วแต่ส่วนห้องนอนอ่ะแขกพวกเพื่อนพวกแขกไม่ได้เข้าเราแค่เอาแค่พอใช้ก็พอครับใช่ใช่จะได้ประหยัดส่วนนี้
ใช่ ค่ะ ไม่ได้เข้า ค่ะค่ะ แต่เอาโทนสีเทาหน่อยพี่
ใช่พื้นสีเทาครับ
นี่นี่นี่
ที่ส่งมาประมาณนี้
สีเทา
ที่ส่งมาประมาณนี้ครับ
ฮะ
ถามเพิ่นว่าเพื่อน เขา เขาไปรถ
ที่มันเข้ากันนะพี่ ข้างนอกเขาจะทาสีควันบุหรี่ แล้วใช้ผ้าม่านสีอะไร
อันนี้ได้เทาได้เทาได้อยู่แล้วล่ะเทาได้อยู่แล้วครับเทาได้อยู่แล้วแต่ทำไมลูกค้าส่งมาลูกส่งมาผมว่ามีแต่สีใกล้เคียงมันไม่มีที่เหมือนกันแป๊ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าส่วนมากนะ
เทาได้ใช่ไหม
ร้านที่เอาลงในเพจเขาปรับแต่งอยู่แล้ว
อ๋อค่ะ
ที่หนึ่งเขาปรับแต่งอีกอย่างหนึ่งคือมันก็ดูไม่ออกว่ามีลายหรือไม่มีลายใช่ครับ
ค่ะค่ะ
ก็เลยผมว่ามันคุยที่หน้างานแบบนี้ดีกว่าครับผมเอาผ้าตัวจริงให้เลือกเลยครับ
อ๋อ อ่ะ อันนี้จะเป็นสีอะไรพี่
อันนี้ก็สีเทาสีเทาเข้มครับ
เอาเท้าเข้มนี่บ่หามนี่บ่
แต่อันนี้เข้มอยู่นะนี่แต่ในเห็นในกล้องใช่ไหมมันไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่ใช่
แต่มันก็ใกล้เคียงที่คุณส่งให้พี่เนาะ
ใช่ใช่ครับมันเป็นตระกูลเดียวกันอยู่แล้วครับ เนี่ยผมขออนุญาตว่างานก่อนนะลูกค้าเลือกตามสบายเลยครับ
ได้ค่ะพี่ได้ โอเคค่ะ เออ บักลาสิเอาแบบไล่บ่สะเป็นไล่ดอกบ่หรือไล่เรียบ เอาเรียบ เอาสีนี่บ่เดี๋ยวตระกูลเทาเดี๋ยวจะฟังนะ อันนี้มันก็เป็นพวกลายแล้ว เอาเรียบๆกับ ฮะ
สีน้ำเงินเข้มๆนะเบิ่งใหม่
นี่บ่
น้ำเงินเข้ม
น้ำเงินเข้มมันเข้มเห็นเลย น้ำเงินเนาะ บ่งาม
สีเทาเข้มกว่า
สี
สีอันที่เขาเจ้าทาอยู่ อยู่หม้องเทิงๆนั่นล่ะบ่
เถอะ
ลงมาจากฟ้าสีสี
สี
ลงมาจากฟ้า
สีท่าใหม่นะ
เออ
ที่เป็นสีอย่างแค่
หึ
เพิ่นว่าเอาสีท่าใหม่นะ
สีท่าใหม่
สีท่าใหม่กับตัวนี้เนาะ
สีท่าใหม่ใด
ตัวสีฟ้าสีอันน่ะมันอันนี้มันเข้มโพด
อ๋ออ๋อ
มันบ่งาม
ท่าใหม่ข้างนอกกันเหรอ
อืม อันนี้มันเข้มโพดบ่งามเนาะ
มันออกดำดำ
อืมมันออกดำ
สีเทาตัวอันเข้มตัวบางยานั่นนะ
ตัวผู้เลือกเมื่อกี้เนี่ยเห็นบ่
อืม
ไอ้แค่ว่าตัวนี้ ก็ว่างามอยู่มันใกล้เคียงกับตัวที่บักลาส่งมา เอาตัวนี้เนาะ
แต่ว่าเพิ่นก็ขึ้นราคามาให้ล่ะตัวนี้
เออ มันก็สิปรับลงอยู่ดอกฮะ
มีหลายแบบเลยพี่น้อง
ในห้องอันนี้ก็เอาสั้นเดียวเอาเนาะ ตัวในห้องแม่สิเอาสั้นเดียวหรือสิเอาสองสั้น
เอาพอใส่เพราะมันบ่ได้โซ่
เอาสั้นเดียวบ่
อันเดียวกันเลย
เออ
สองสั้นโลดมันบ่งาม
เออเอาแล้วแต่
สองสั้นจังไหน
มันมีขาวทับ สีขาวแล้วก็มาสีนี่
เพราะว่า ขาวมันตัวนี้แหละเพราะว่ามันกัน
เออเออ
ยังก็
มันสิดูดีเพิ่นว่ากันแสงเข้าก็คือมีแค่ห้องพระแค่ชั้นเดียว เอาแค่ห้องพระชั้นเดียวอันนี้คือเอาแค่ขอบประตูหน้าต่าง
ลูกค้ากับอีกนิดนึงปรึกษานิดนึงหน่อย
อะไรพี่
ตรงนี้อ่ะคือใช้ผ้า ตรงนั้นถึงพื้นอยู่แล้วตรงรอยจากพื้นประมาณ3 เซนอยู่แล้วครับตรงนี้แต่
มันลอยใช่ไหม
ใช่ต้องลอยอยู่แล้วต้องลอยต้องห่างจากพื้นประมาณ2 ถึง 3 เซน แต่ตรงนี้อ่ะตรงนี้ลูกค้าจะให้ผมเหมือนกันกับตรงนั้นได้ไหมหรือว่าเอาตรงนี้ปัวตรงนี้
พี่เลี้ยงตรงนี้นะ ตรงนี้นะมันจะลอย ลอยฝั่งตรงนี้ เพราะว่ามันต้องลอยอยู่แล้วเพิ่นว่า
ไม่ลอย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 นิดนึงเองครับประมาณ2 เซนถึง3
นิดนึงเหรอ
เซนเนี่ยประมาณเนี้ยถึงนี่แหละประมาณถึงนี่
เออ2 เซน
มันต้องบังอยู่แล้ว
ที่พี่เคยไปทำ
อันนี้อ่ะคือยังไงคือตรงเนี้ยผมว่ามันไม่ติดพื้นเพราะอะไรเพราะว่าเราถูพื้นกวาดพื้น
ใช่ใช่เอาลอยก็ได้
ใช่ใช่ถ้าลอยเหมือนตรงนั้นอ่ะมันจะตูนตลอด
มัน ค่ะเอา
ไม้กวาดอะไรมันตูนตลอด
ค่ะ
โอเคครับตามนี้
งั้นก็เอาตามที่พี่ว่าสวย
โอเค โอเคได้ครับ294 2994 哎，294
เอา
ไอ้บ่
แอร์แล้ว
ไอ้บ่เบิ่งกับเพิ่นเด้อค่ะเอาสีที่เฮาเอานั่นแหละ
这个
สีใดไปเปิดไว้ให้เพิ่น
ผู้เปิดไว้อยู่แล้วล่ะ เอาโทรศัพท์คุยกับหลานไปก่อน
ฟังอยู่ฟังอยู่
เอาสีนี้เนาะ
อันนี้ติดเลยเหรอ
บ่เพิ่นสิมาวัดแล้วก็มือใหม่เพิ่นสิมาติเพิ่นต้องลงไปตัดผ้าก่อน อันใดบ่
ถึงบ่บัดนี้เพิ่นติด
กระถามเพิ่นบ่เข้าใจอันใดกระถามเพิ่นมา
อืม
พี่วัดวันนี้แล้วก็มาติดตั้งวันไหนคะ
ลูกค้ารีบไหม
ไม่รีบ
ไม่รีบครับอันนี้เดี๋ยวนี้คิวเลยกลางเดือนแล้ว ก็คือหลัง15
หลัง15
พอได้ไหม
หลัง15ได้ปะ
หลัง15ได้บ่
ได้จ้ะ
เออได้อยู่ดอก
เพราะว่าไม่รีบเพราะว่ายังไม่ได้ขึ้นบ้านพี่แต่เตรียมไว้เฉย
โอเค โอเคโอเค ได้ได้ได้ผมก็ขอแค่หลังวันที่15 เพราะว่าช่วงนี้มีแต่คิวแรงแรงแรงทุกเจ้าแรงครับ
ๆได้
หายอยู่วะ
พอดีนะ
<laughs> เหมือนอ่ะ
เออ
ไปไสค่ะ
ไปหาหมอ นิ้วขึ้น
สูงอีกค่ากันค่ะมาหนีเลยแหละเดี๋ยวก็เห็น